สวัสดีค่ะ คันนี้ยังโสดนะคะ ยังไม่มีเจ้าของเนาะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น มิตซูไทรทันแคป เกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย นะคะ มีเทอร์โบ ล้อแม็กจากโรงงานยางดีกระจกมือหมุนนะคะ ดูรอบๆคันกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าสนใจมาดูรถก็สามารถมาดูรถได้ที่สุพรรณบุรีนะคะ เป็นกระจกมือหมุนนะคะ แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์ มีเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวย
อ้าวมากินดิ
ถ้าสนใจสามารถที่จะโทรสอบถามเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้ ดูรอบๆคันกันนะคะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท จบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สนใจทักไปได้เลยนะคะ ฝากติดตามช่องของเราด้วย สวัสดีค่ะ